อันนี้อาจารย์เอกไผ่ดีทองเนี่ยรถอะไรมาครับ
ไปแซดมีแต่ทรงครับมีแต่ทรง
250บวก300มันเป็นเท่าไหร่
เป็น 500เอารถเราไม่ถึงกันดิไม่ถึงเอาตายแล้ว
550 ไม่ถึงอะดิเซ็งเลยเนี่ย
ต้องไปบอกเจ้าของงานใหม่
ยังในเป็นยัง ไอ้ลมเป็นลมญี่ปุ่นนะ
อ๋อ
ลมญี่ปุ่นนะเนี่ย
ญี่ปุ่นเลยใช่ไหมเนี่ย
ไอ้ลมอ่ะ
ยังไม่โดนลมไทย
ยังไม่ได้ผมสั่งลมแท้ลมไทยไม่ได้
ถ้าเกิดมันแบนนี่ก็ต้องไปเติมที่ญี่ปุ่น
เติมญี่ปุ่นรอ2 เดือน
ตายแล้ว
2,500 พอเติมลมไหน
แล้ววันนี้จัน
รายการที่เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปเป็นรายการที่อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรงเพศและการใช้ภาษาซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่
มันไข่เลย ยาไทยยัง
เอาเหี้ยยัง
โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ก็อยู่ที่งานอะไรนะ
งานอะไรวะ
สระแก้วมอเตอร์คอร์สครั้งที่หนึ่ง
นี่ไง
อารันโต
อารันโต
เอารถมา2 คัน
ก็ลงไป2 รุ่น
ลง2 รุ่น แต่ว่าไม่ได้เอาคันนี้ลงเอา MX เดี๋ยวจะพาไปสัมภาษณ์พี่อารันโตกัน
ใช่
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ อันนี้พี่
อาร์ตอารันโตครับ
อารันโตอันนี้งานนี้เป็นครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่หนึ่งเสียดายผมเอา300มาลงไม่มีรุ่น
เอาทำไมล่ะครับ
ก็ดูนี่ไหนว่ารุ่นไอ enduro ใช่ไหมเนี่ย CRF ตลาด250บวก300มันเป็นเท่าไหร่550
เป็น500เอารถเราไม่ถึงกันดิ
ไม่ถึงอะดิเซ็งเลยเนี่ย
ต้องไปบอกเจ้าของงานใหม่ โอเคครับอันนี้ก็เป็นคุณก๊อฟชาวไร่ อันนี้ถือว่าเป็นประธานก๊อฟ อะไรนะ ไร่อ้อย800 เอเคอร์
หนึ่งเอเคอร์ไม่กี่ไร่
สวัสดีครับอาจารย์
นี่มาไกลเลยคนนี้
อันนี้อาจารย์เอกไผ่ดีทอง วันนี้รถอะไรมาครับ
ไปแซด
มาดู
มีแต่ทรงครับมีแต่ทรง เอาดิไปเอาดิ
อาจารย์อันนี้คือตัวสูตรใช่ไหมเนี่ย
ตัวสูตรแท้เลยครับ
21 18
ตัวสูตรแท้
ตอนนี้เลิกยกล้อเหรอครับ
ก็เบาๆลงนะ
เบาๆลง
เบาๆลง
ใครยกบนถนนก็ต้องระวัง
ใช่ต้องระวังเราหาเข้าป่ายกในป่าดีกว่า
อันนี้ใส่ยางของอะไรอาจารย์
ยางเดิมติดรถเลยอันนี้
โอ้บีโตเลยเนี่ย
ใช่ติดรถมาเลย
โอ้โหของเท่ของเท่ว่ะ
รถแต่ญี่ปุ่นลมยางในเป็นยางไอ้ลมเป็นลมญี่ปุ่นนะ
อ๋อ
ลมญี่ปุ่นนะเนี่ย
ญี่ปุ่นเลยใช่ไหมเนี่ย
ไอ้ลมอ่ะ
ยังไม่โดนลมไทย
ยังไม่ได้ผมสั่งลมแท้ลมไทยไม่ได้
ถ้าเกิดมันแบนนี่ก็ต้องไปเติมที่ญี่ปุ่น
เติมญี่ปุ่นรอ2 เดือน
ตายแล้ว
2,500 พอเติมลมไหน
แล้ววันนี้อาจารย์ลงรุ่นไหนบ้างครับวันนี้
โอ้คงจะมาเป็นผู้ชมดีกว่า
เอาเป็นผู้ชมเหมือนกันเนาะ เอาขี่เลน
มาซ่อมหามั่ว รอมั่วรอตัดซอง
โอเคครับผมครับอาจารย์
ครับ
ไปเดี๋ยวครับ
รอฟิวมั่ว
นี่ก็เป็นรุ่น
อุ้ย
เจ้าของรถคือใคร
KLX เดี๋ยวจะไปถามเจ้าของรถกัน
เจ้าของรถคือใครเดี๋ยวไปหาเจ้าของรถกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้พี่เป็นเจ้าของรถ KX 110เหรอครับ
ใช่ครับ
ปีไหนพี่ปีไหน
ปีไหนวะปี2024
โอ้สมโอปีใหม่ล่าสุด
ปีใหม่ล่าสุด
อันนี้ลงรุ่นไหนครับพี่
มีรุ่นไหนให้ลงบ้างล่ะ
เออมันมีรุ่นเล็กนะรถรุ่นเล็กอ่ะ ลงไหมพี่
50 cc
สักหน่อยไหม
เดี๋ยวรอดูตาเอกลงจิ๋วก็ลงอ่ะ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวลงพร้อมกันหมดเลย
ไปหาลง
พี่ครับพี่เอาครับ พี่บูมเอาถือไม้ด้วยพี่ นี่คือของแท้
ของแท้นะ
เปิดงาน ของความบุรีแล้วก็ได้ถ้วยด้วย
ของแท้ หัวหน้าแก๊งโคอีโดย
เดี๋ยวเน็ตถอยเน็ตถอยยกเลย
นี่
นี่ไง
อันนี้คือ
ปี
มี30กว่าคัน
30 กว่าคัน
ใช่พี่ได้ที่3
ที่สาม
ออกตัวนำที่1เลยนะ
ออกตัวนำมาที่หนึ่ง
ที่1นับจากสุดท้าย
รอบเดียว
เอาเนี่ย โอเคพี่มัน
ยังไง
วันนี้ เราไปหาข้าวบรินดูอะไรกัน ไปดูกันไป
เป็นไงวะเนี่ย
เอายัง
กำลังอร่อยเลย
โอ้กำลังอร่อยอันนี้ก็เป็นแม่ค้าจากสระแก้วนะครับ
Modify กันไปรุ่นนี้จะมีการแข่งขันกัน4
ลูกชิ้น เดี๋ยวมาอุดหนุนครับ
รอบสนามครับ โอ้โห จับตาดูให้ดีครับ
โอ้นี่ถือว่ากองเชียร์เยอะนะครับนี่
2
ถ่ายบรรยากาศดิ
ทั่ว แล้ววิ่งท้องต่อ
กองเชียร์เยอะจัดเลยครับ
แหมของแท้ของแท้ของแท้
ตัวเต็งตัวเต็ง
อันนี้ก็เป็นพี่ๆน้องชาวสระแก้วครับผม
ฮอนด้า
ด้าเนี่ยต้องมี600
นี่สุนทรา
โอ้
เอ้ย
600เลยเหรอ
อุ้ยอันนี้พี่ก็เป็นตัวตึงนะนี่
มันล้มมันจะทับขาเอาดิ
ใช่ ที่บอกอ่ะ
รถวิบากส่วนมากที่ใหญ่ที่สุดก็คือ 450 cc นะฮะ
เฮ้ยเห็นตำรวจไหมแฟง เราไปเราดูต้องออกตัวไปเราดูต้องออกตัว
ถ้าใหญ่กว่านั้นจะเป็น enduro ซึ่งรถวิบากนี่เขาว่าด้วยความแรงครับเขาไม่ได้ว่าด้วยความเร็วเพราะฉะนั้น
มึงว่า ลองแพนกล้องไปเหมือนมีคนรู้จักเราแฟงคุณแฟงใน
อัตราเร่ง
ฮะ
เต็นท์ในเต็นท์อะไร
การ torque ของเขานี่แรง G สูงมากนะครับ
นั่งไงน่ะ
ใช้ speed นิดเดียวนะครับความเร็ว0ถึง 100นี่แ
เดี๋ยวไปดูรุ่น 300
ไม่ดู
ป๊บเดียวถึงเลย
เอาไม่ดูแล้ว
ไม่ดู
ความเร็วที่ใช้ในการขับขี่ในสนามโดยเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 70-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเนี่ย เนื่องจากเป็นทางฝุ่นนะครับ
โอ้แรงอยู่นะ
เมื่อไรเขาจะออก
พี่แข่งด้วยไหมครับเบอร์ 73 ครับ
นี่แหละครับใกล้แล้วครับนี่ ธงเขียวใกล้โบกแล้ว
เป็นรุ่นต่อไปนะ
อันนี้ถือว่าเป็นงานครั้งแรกครั้งที่1 ของนี่นะ
โอเค รุ่นนี้จะเป็นการนำแข่งขันในรุ่นที่ 7 นะครับ
สระแก้ว
Honda CRF 250บวก 300
คุณแฟงคุณลงรุ่นที่เท่าไหร่
รุ่นที่ 12
cc ทั่วไปนะ
เดี๋ยวผมจะเป็นกำลังใจให้
12กับ 13โอเค
คือรถลุงตลาดยางเดิม
ขอบคุณไปยังท่านนายกองค์การ
รถบ้านยางเดิม
บริหารส่วนตำบลห้วยโจดแล้วก็สถานีตำรวจ อำเภอวัฒนานครนะครับ
เอาเต็มตัว
ที่อำนวยความสะดวกในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้รวมถึงพี่กู้ภัยนะครับวันนี้ยังไม่ได้งานเลยแจ้งไปยังผู้นักแข่งด้วยพี่กู้ภัยตกงาน
ตัว
เกตสตาร์ทพร้อม
เมื่อสัญญาณธงเขียวโบกสะบัด 20 คันจะทะยานออกมานะครับท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีหมายเลข
เฮ้ย
12 สีม่วง
โอ้
นำมาเป็นสีอะไรโอ้โหสี
ไอ้เหี้ยมันใช่ 300ไหมวะนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮอนด้าครับฮอนด้าครับฮอนด้าขึ้นมาแล้วสี
สีม่วง
เห็นชัดไหม
ม่วงฮอนด้า CRF วรวิทย์ทองบ่อครับ ฮอนด้าขึ้นมานำตั้งแต่โค้งแรกเลยทีเดียวตอนนี้หวดครับหวดเข้าไป ท่ามกลางอากาศที่ร้อนระอุมาดูกันสิว่าข้างหลังเขียวๆเนี่ยหมายเลข49จะต้านพลังของฮอนด้าไหวหรือไม่ครับตอนนี้เป็นกลุ่มฮอนด้าคาวาซากิตนอยู่หนึ่งคัน
โอ้ยอย่าโคตรแรง
อันดับที่1หมายเลข12อันดับที่2หมายเลข29วรวิทย์ทองบ่อนำมาแล้วครับสไลด์โค้งตรงนี้โอ้โห
มาแล้ว
ซีซีรถมันทะลุ300ไปแล้วอ่ะ อันดับ3หมายเลข79อันดับ5หมายเลข35ครับ กลุ่มหลังมองเห็นทางกันไหมน่ะ
รอบแรกผ่านไปนะฮะ
โอ้กลุ่มหลังมันบอกพี่ บอกเยอะ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศหลังสนามนะครับสำหรับ มือตึง นี่เดี๋ยวไปดูรถพวกเขากัน
ได้เก็บไหม
CRF เอาไป
โอ้ <laughs> แรงแน่อุ้ย
ปวดใจ
นี่เลยคันแรงนี่
ปวดใจหายเลย
สุดยอดครับสุดยอดครับ มีแต่คันแรง โอ้นี่อันนี้ตึงเขา230
รถก็สวยคุยกันก็
คือตอนแรกเราไม่คิดนะว่าสระแก้วจะวิบากเยอะขนาดนี้ใช่ไหมคุณแฟรงค์
ไม่ต่อ
ใช่ครับ
เอาเรี่ยวเอาแรงมาจากไหนวะ
เดี๋ยวนะ เขาอยู่ไหนกันหมดวะ
ลงต่ออีกรุ่นหนึ่งนะรุ่นต่อไป CRF 250บวก300 cc ท้องถิ่นจังหวัดสระแก้วครับขอสงวนสิทธิ์ไว้ให้นักแข่งในจังหวัดสระแก้วครับพวกนี้ทั้งหมดทั้งมวลเป็นลูกค้าฮอนด้าประสิทธิ์มอเตอร์สระแก้วครับเนี่ย
ทางไหนนี่วะแฟง ไอ้ทีมงานก๊อปอะไรหนึ่งวะ
เป็นลูกค้าที่อยู่ในกลุ่มของฮอนด้า
เขาอยู่ข้างหน้าหรือเปล่า
โอ้นี่อันนี้เป็นรุ่น 300ต่อไปดีดิ
ประสิทธิ์มอเตอร์สระแก้ว
เออ
ทำการแข่งขันในรุ่น
นี่รุ่นไอ้นั่นลง
Honda CRF 250บวก300 จังหวัดสระแก้วครับเนี่ย
ไปเราก็ไปเต้นเราดีกว่าเนาะ
เออ
โอ้โห
ไป
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
รุ่นนี้ก็รุ่นใหญ่อีก
รถ FJ
พี่ยัง
ยัง
เดี๋ยวค่อยบิดไปลากยาว
ไม่โชว์อย่างเดียวเรามีโปรโมชั่นดีๆ
แม่งมีแต่รถสูตรแรงๆ
อืม
มีของแจกของแถมมากมายครับใครที่ซื้อรถในการแข่งขันครั้งนี้
ใครเห็นว่ารถ CRF แรงนะครับเชิญจับจองได้เลยวันนี้มีส่วนลด
อันนี้ช่างบอมคนเปลี่ยนยางให้ช่างบอมสระแก้ว
สวัสดีครับ
คือ เปลี่ยน คุณเปลี่ยนยางมากี่ปีแล้วครับตั้งแต่เกิดมา เป็นช่างมากี่ปี
เป็นช่างมา ปีสองปีแล้ว
โอ้แต่คือเปลี่ยนยางแล้วได้หมด
ครับ
ทำเครื่องได้ไหมครับรับทำเครื่องไหม
ได้ครับได้
โอ้ช่างบอมอันนี้อยู่ตรงไหนนะ
อยู่อรัญครับ
อรัญ
อรัญโต้
ถนนสายไหน
ไม่มีเบอร์ลำดับที่5หมายเลข
โอ้ เดี๋ยวจะบอก
ในอรัญนั่นแหละครับ
ในอรัญประเทศทักหาเลยนี่คือเปลี่ยนยางเอาใหม่ เปลี่ยนเร็วมากกุญแจกับหายอ่ะเร็วไม่เร็วอ่ะ
ลืมกุญแจนะ
ลืมกุญแจ
รีบเปลี่ยนยางไง
โอเคครับเดี๋ยวไปดูรุ่นต่อไปกัน
รุ่นนี้ก็เป็น CRF อีกนะ
จะทำได้ไงวะเมื่อกี้เนี่ย เจะแดงเก่งหน่อย โน่นึกว่าวรวิทย์ตึงหรอ แสดงตึงกว่าวรวิทย์อีก วรวิทย์ไม่เอาได้ว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยขันมองอย่าง
แม่เราใจมันสะใจจริงว่ะ มาแล้ว
เฮ้ย
ร้านเขตร้านโต้ครับ
ไม่เป็นไร สอง 3 4 5 6 9 ล้วนๆครับ สองว่า โอ้โดนเสียบมาเสียบขึ้นไปแล้ว โอ้โห
เฮ้ย ที่สามไหม
นี่เขาเรียกว่ามืออาชีพ
บูมบูมระดับซิ่ง บายไวเซตปีกใส่ที่ทอง เฮ้ย เอาเลย ได้อยู่นะ
ได้อยู่นะได้อยู่นะ ไม่ได้ล้ำอยู่นะ
ไปแซดคันเดียวเลยไหมเนี่ย ไปแซดคันเดียวในสนามครับผม
แรงวรวิทย์จะแรงจัด ไม่แต่วรวิทย์เลยแรงว่ะ
2 3 4หรือเปล่า
ผมเดี๋ยวรถไปร้องตั้งแต่ไหน
พูดแรง140
โดนกันแล้วเรียบร้อยช้อนแล้วช้อนแล้วปิดอยู่ยังปิดอยู่
เออปิดอยู่
ไม่แน่นอนว่ะ โอ้ยจังหวะนี้ครับ จังหวะนี้วรวิทย์
โอ้ย
วรวิทย์ ไม่ได้ครับ เอาอยู่แล้วพี่ว่าพี่ตายอยู่หมอจะล็อกหมอจะเสียบอย่างเดียว ไอ้ตอนรอดูโค้งนี่หมอจะรอโค้งนี่หมอจะรอโค้งนี่พอโค้งนี่มันจะยาวเลย นะ ดูได้ เห็นไหมเอารอโค้งนี่จริงเห็นไหมไม่อยู่อีกแล้ว แม่งของจริง
เฮ้ย
ของจริงอ่ะ
ใช่ไหมเขาพูดจริงนะ
พี่เก่งเดี๋ยวพอพี่ตายด้วย
ไปมาเดินได้อยู่ เอ้ย อีกรอบอีกรอบ โอ้ นึกว่าครบรอบแล้วเนาะ
หมอไม่ถูกใจเลยหมอไม่น่าหนีไงหมอออกมาเนี่ยหมอไม่ใส่เลย
เออว่ะเนาะ คือกำลังไปกันมันๆนะเนาะ ถ้ารถหน่อยอยู่ไหมล่ะ
เอาง่ายๆอยากเห็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปพี่ภูมิ
แรงขนาดแรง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 ไม่พอ แรงนะแต่ยังไม่พอ
โดนพี่โต้งได้ไงวะ โดนพี่โต้งเฉย
หมอดำตรงนี้นะ
เอาเลย
รอจะรอกันได้รอไหม
รอยกล้อนี่พอแล้วพอแล้วยกล้อนี่
เป็นรุ่นซ้อนสองนะครับต่อจากเกียรติเป็นรุ่นซ้อนสองนะครับ นำรถมาเกียร์สตาร์ทด้วย
เขาพุ่งออกเลยเว้ย
สองไอ้นฤเบศเนาะ สามตะไก่
นี่บรรยากาศมีปัญหานิดนึงครับเนาะ
สี่ตะ
ความเห็นไม่ตรงกัน
สี่ตะ ไม่
ไม่มันอยู่ที่4 5ใช่ไหม
ใช่ไอ้ตะ
แต่ของแจกไม่ต้องกลัวของแจกมาเยอะแจกแค่หมด มันได้ใช่ไหมแจก
เอาว่าเนี่ย